สวัสดีครับ มื้อนี้โบโบฟาร์ม ฟาร์มงัวบ้านๆ สวัสดีพี่น้องชาวเลี้ยงงัว เป็นวันเสาร์ที่ 21 มีนาคม 2563 นะครับ วันนี้มาเบิ่งงัวตัวนี้นะครับ อายุครบ 11 เดือนนะครับ เป็นลูกผสมงัวบ้านกับบราห์มันนะครับ บ่ได้ปล่อยออกคอกเพราะว่าเมื่อคืนนี้พายุฝนเข้ามานะครับ ไถปลูกหญ้าไว้เลยบ่มีหม่องปล่อย ดินหล่มก็เลยบ่อยากปล่อยเพิ่นออกไป ก็เลยขังไว้จั่งซี้นะครับ ครับ เบิ่งภาพรวมนะครับนี่ ก็คือกินแต่ฟางนะครับ หญ้าช่วงนี้บ่มีเลย หน้าแล้ง มีแต่ฟางกับฮำแหน่นิดหน่อยนะครับ ครับ สำหรับผู้ที่สิหางัวไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ น้องเมษาตัวนี้นะครับ เบิ่งหุ่นการแล้วใช้ได้นะครับ สามารถสิไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ทักมาเด้อครับ 083 265 9935 083 265 9935 เด้อครับเด้อ โบโบฟาร์มนะครับ อยู่บ้านโนนเรือง ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือสิมาเบิ่งตัวอยู่คอกเลยก็ได้นะครับ อายุ 11 เดือนครับ น้องเมษานะครับ หุ่นการใช้ได้เลยนะครับ ไปคุ้มฝูง เป็นพ่อพันธุ์ ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับ แล้วก็บ่เลิศปานใดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้นะครับ เบิ่งกล้ามเนื้อ ถ้าได้อาหารได้หญ้าเต็มๆ กว่านี้ ผมว่าสิออกคักอยู่นะครับ ครับช่วงนี้ โรคไข้โควิดแพร่ระบาดนะครับ ก็ฝาก พี่น้องชาวงัวทั้งหลายนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัว นะครับ ถ้าสงสัยเจ้าของ ก็ไปตรวจ นำโรงพยาบาล นะครับ ก็กักตัวเองจัก14มื้อนะครับ เพื่อบ่เป็นการ แพร่กระจายของโรคหรือว่าไปรับโรคจากผู้อื่นที่เฮาบ่รู้นะครับ ซอยกันนะครับ รัฐบาล หน่วยงานของรัฐต่างๆ ก็ซอยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ สิ่งสำคัญตัวเฮาเองจะต้อง ซอยตัวเองนะครับ และก็ ช่วยชาติ นะครับ เริ่มต้นจากตัวเฮาเองเด้อครับเด้อ อย่าเป็นผู้แพร่ เชื้อและ ไปรับเชื้อโดยพลการ นะครับ คอยติดตามสถานการณ์บ้านเมือง เรื่อยๆนะครับ ครับโบโบฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับก็ขออำลาพาจากท่านนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ งัวผู้น้อยตัวนี้นะครับ สนใจทักมานะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไปแล้ว 083 265 9935 ครับ ครับโบโบฟาร์มขออำลาพาจากส่ำนี้ สวัสดีครับ